สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนนกกอกนะคะทุกคน วันนี้มากับน้องนับตังนะคะ มาออกนอกบ้านนะคะ พานับตังมาคาเฟ่นะคะ มานั่งชิลๆนะคะ
อยู่ในแอร์
นี่ได้อะไรทานคะลูก
เค้ก เค้กช็อกโกแลต
สั่งเค้กได้เค้กได้เค้กมาแล้วก็สั่งอะไรอีกนะ
พิซซ่า
พิซซ่ามีพิซซ่าด้วย เดี๋ยวรอกินพิซซ่านะคะ ก็รอประมาณ20
แกะ
นาทีนะคะ
แกะอันนี้ก่อนกิน แม่เอาไว้ไหนอ่ะ
อ๋อ โอเค เอากินเลยค่ะ
ชิ
โอ้ น่ากินจังเลย ขอคำใหญ่ๆ
ฮะ
ขอคำหนึ่งคำใหญ่ๆ
คำใคร
คำหนูอะ
เฮ้ยมันใหญ่เกิน
เอาคำเล็กก็ได้ แต่เอาแบบอร่อยอร่อยนะ
มันไม่ได้อ่ะ
ได้
มันจะหล่นนะ
ไม่โลน
เอาคำเล็กๆแค่นี้ได้ไหม
โอเค ได้ อ้า
อืมอร่อย
ไหนเยี่ยมหน่อย เยี่ยมหน่อย อร่อยไหมคะ
พิซซ่าสตรอเบอรี่
อ๋อ พิซซ่าสตรอเบอรี่ เป็นช็อกโกแลตสตรอเบอรี่
แม่แล้วก็ปลูกด้วยเค้กช็อกโกแลต เดี๋ยวจะกินอันนี้ให้ดูนะคะ
โอเค
นี่
ก็รอพิซซ่านะคะ ประมาณ20 นาที กินของหวานก้อนของคาวทุกคน อดใจไม่ไหว อร่อยไหมคะ
อุ้ยมันดอกเหรียญได้เลย
เหรอ วันนี้วันอาทิตย์นะคะ ทุกคนก็มานั่งชิลๆนะคะ ก็รอน้ำด้วยสั่งน้ำไปแล้ว เดี๋ยวเรามาชิมเค้กนะคะทุกคน โอ้ นับตังค์แม่ชิมด้วย
ให้ชิมเลย
นี่โอ้ย เอาเข้ากล้องเลย
อุ้ยเสียงดัง เราฟังชัด กินหน่อย
อร่อยมาก
ช็อกโกแลตอร่อย แม่
ชิ้นละ 70 บาทนะคะทุกคน แต่ก็สมราคาอร่อย อุ้ยแซ่บแซ่บ เดี๋ยวรอกินพิซซ่านะคะ แล้วก็รอน้ำด้วย โอ้โห
อร่อยมาก แม่อยู่ด้วยซอสสตรอเบอรี่ด้วย
อร่อยค่ะ แซ่บ โอ้ เดี๋ยวคำโตๆเลย โอ้
อืม อร่อยนะ
อร่อยอร่อย อร่อยมาก
ใครอยาก
น้ำยังไม่มาทุกคน รอน้ำ กินรอน้ำนะคะ กินแบบอร่อยอร่อย แซ่บปะคะ
แซ่บครับ
กินให้หมดนะจ๊ะ มีพิซซ่าอีกนะคะ เอาทำไมทำหน้าแบบนั้นนะคะ
คุณต้องช่วยคุณนะ
อากินค่ะ
คือมาก่อน
กินรอน้ำ น้ำยังไม่ได้
ไม่จะอิ่มก่อน
อ่ะ ชิมครีมก่อน
ครีมก็อร่อย
เพิ่มความอ้วนนะคะคนเพิ่มน้ำหนัก น้ำหนักลด มีแต่คนทักว่าผอมต้องเพิ่มละนิดนึง เพิ่มสักหน่อยนะคะ ให้พอแบบมีน้ำมีเนื้อ
อร่อยมาก
เยี่ยม มาแล้วพิซซ่าของเรามาแล้วนะคะ น้ำก็ได้แล้วนะคะ น้ำตาลจะใส่อะไรก่อน
ใส่ค่ะ ใส่ไข่เองนะ
เค้กก็ยังไม่หมดเลยนะคะทุกคน อ่ะ อุ้ย
โอ้โหเลย
ใส่ดีๆสิลูก
เช็ดก็ได้
อ่ะเดี๋ยวแม่ทำให้ ไม่เช็ดหรอกเอาไว้นี่แหละ เดี๋ยวเรามากินพิซซ่ากันนะคะทุกคน
เอาไว้ไหน
อ่ะ โอเคได้แล้วทุกคน สองจานเลย
เอาไม่ถ่ายหนูเลย
ถ่ายดิ โอ้น้ำตังก็อยากจะให้ถ่ายนะ นี่ เรากินพิซซ่าก่อน อ่ะ ซอส แกะได้เปล่า
ได้แล้ว
บีบออกไหมนะ แกะได้แล้วบีบออกเปล่า
บีบเลยเหรอ
โอเค ร้านนี้มีบริการพิซซ่าด้วยนะคะ
แม่ปิดให้หมดเลยได้ไหม
เอาหมดชิ้นเดียวเลยเหรอ ไม่เอาไว้ ไม่แบ่งไว้ชิ้นอื่นหรอ อยากจะใช้มือ ขออนุญาตนะคะทุกคน มันไม่ถนัด กินพิซซ่ามันต้องใช้มือ
ต้องถนัด แม่มันจะมีครีม ถ้าหนูเข้าไป
อร่อย
มาตอนนี้เลยก็ได้ค่ะ ไปกินข้าวเสร็จแล้วเราจะเข้าบ้าน
อือหือ
อยู่ใกล้ๆเลยค่ะพี่กินข้าวใกล้ๆ
แม่ออกจมูกกับหมู
นี่เรากินอยู่หน้าธกสเนี่ย
อร่อยค่ะทุกคน
แม่
เสร็จแล้วเราจะกลับบ้าน
ไม่ได้
กินเยอะๆสิคะ แล้วต้องคนละสามชิ้นกินให้หมดนะคะ
ถ้าไม่หมดเอาไปห่อ
อืม
ให้หมดหากินบ้าน
โอเค ไม่หมดเอาไปกินที่บ้านนะคะ เค้กก็ไม่หมด แซ่บ
เรื่องไปตรง
ร้านนี้เลยนะคะทุกคน จิบคาเฟ่นะคะ อยู่เตางอยนะคะ หน้าธกสเตางอยนะคะ ตรงข้ามกับธกสเตางอยนะคะทุกคน ใครผ่านไปผ่านมาทางนี้ก็สามารถแวะมานั่งชิลๆได้นะคะ
แม่ถ่ายรูป
ความสุขของเด็กหญิงนับตังค์ แซ่บเหรอ เค้กนะคะ อย่าให้เหลือนะ
จะกินยังไง
อ้าว
ช่วยกันกินเลยเหรอ